สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาก็มีงานมานำเสนอนะครับ เป็นงานกุ๊กนะครับ กุ๊กใหญ่รับจำนวน 3 อัตรานะครับ เงินเดือน 40,000 บวกนะครับ เพื่อนๆพร้อมแล้วก็มารับชมที่ช่องปัญญาทานใสได้เลยครับ งานที่ปัญญากำลังจะพูดถึงนี้นะครับ เป็นงานก่อสร้างท่าเรือเถาหยวนนะครับ อยู่ที่ประเทศไต้หวัน กำหนดทดสอบฝีมือคือวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคม 2565 นี้ ก็คือสัปดาห์หน้าแล้วนะครับ ใครพร้อมเดินทาง ใครพร้อมที่จะบินมาทำงานไต้หวันก็ ทักมาหาปัญญาได้ครับ ใน Facebook ปัญญาทานใสนะครับ เดี๋ยวปัญญาจะขึ้นให้นะครับ ส่วนวิธีการสมัครนะครับ ก็ปัญญาก็จะโทรไปสอบถามเบื้องต้น ว่าคุณพร้อมสมัครไหม คุณพร้อมเดินทางมาทดสอบฝีมือไหม และคุณพร้อมมา ที่บริษัทก่อนวันทดสอบ 1 วันไหม เพื่อที่จะมานอนที่บริษัทแล้วเช้าทางบริษัทก็จะพาไปนะครับ ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เขาจะนัดให้มาที่หมอชิดนะครับ แล้วก็จะมีรถไปรับนะครับ มาที่บริษัทชื่อบริษัทว่า Boss Delight Manpower นะครับ เป็นบริษัทที่ปัญญาเดินทางมานะครับ ซึ่งเชื่อถือได้ผ่านกรมแรงงานนะครับ ปลอดภัย 100% แล้วก็ ใครที่มีเงินทุนน้อยมี 5,000 บาทก็บินได้เลยนะครับ เพียงแค่คุณจ่ายค่าทำพาสปอร์ต 1,000 บาท ค่าตรวจโรค 1,450 และค่าตรวจประวัติ CID 2,000 บาท แค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือคุณก็มาผ่อนที่ไต้หวันนะครับ ส่วนงานกุ๊กนะครับฐานเงินเดือน 26,400 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ แต่ว่าปีหน้าเนี่ย เขาปรับขึ้นไปแล้ว แล้วก็ค่าตำแหน่งต่างๆ รวมเบ็ดเสร็จแล้ว 40,000 บวกนะครับ ฐานเงินเดือนบวก OT บวก ค่าแรงต่างๆ บวกค่าตำแหน่งก็ไม่ต่ำกว่า 40,000 บวกนะครับ หากใครสนใจนะครับ รับตำแหน่งกุ๊กใหญ่นะครับ 3 อัตรา สามารถทักมาที่ Facebook ของปัญญาทานใสได้นะครับ inbox มาเลย เดี๋ยวปัญญาจะ สอบถามเบื้องต้นนะครับ ว่าคุณมีประวัติคดีอาชญากรรมไหม แต่งานนี้นะครับ คุณจะต้องมีประสบการณ์นะครับ จะต้องสามารถกะเมนูอาหาร แล้วก็กะวัตถุดิบให้เพียงพอต่อพนักงานหลายร้อยคนได้นะครับ ส่วนแผนกช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็กช่างเชื่อมรับเหมือนเดิมนะครับ รับรายอัตรา ใครพร้อมก็มาทดสอบฝีมือได้ในวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคมนี้นะ และนี่คือเทคนิคพิเศษที่ปัญญาจะบอกในตำแหน่งกุ๊กนะครับ ก็คือคุณจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 3นะครับ เพื่อมาประกอบอาหารให้ทันตี 5:30นะครับ ให้แรงงานทานในรอบแรกนะครับ แล้วก็รอบ 2 แรงงานจะทานช่วง 11 โมงเช้า แล้วก็รอบเย็นก็เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะครับ คุณจะต้องบริหารเวลาให้ได้นะครับ คุณจะพักยังไงก็ได้แล้วแต่คุณ มีเวลาพักให้คุณเยอะแยะ แต่คุณจะต้องออกอาหารให้ทันเวลาที่เขาทานกันนะครับ ซึ่ง เดือนแรกเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงหากคุณยังไม่เคยตื่นตอนเช้านะครับ แต่ว่าหลังจากผ่านไปเดือนอาทิตย์เดียว 2 อาทิตย์คุณก็จะปรับตัวได้ แล้วก็เหมือนจะมีทุกอย่างก็จะลงตัวนะครับ นี่ก็เป็นทริคง่ายๆที่ปัญญาอยากจะบอกนะครับ ขอหันมามองปัญญาปัญญาทายในมินิมาร์ท ยังไงเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องปัญญาทานใสด้วยนะครับ แล้วก็คลิปของปัญญาก็ไปย้อนดูได้นะครับ ค่าแรงเท่าไหร่หักเท่าไหร่ก็ไปหาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ปัญญาก็ต้องไปก่อนนะครับบ๊ายบายกล้องมันสั่นโต๊ะมันสั่นอ่ะ <laughs>